Welcome Day four นะคะ วันนี้เนี่ยเรา start วันด้วยอ่าเที่ยงตรง <laughs> เพิ่งตื่นนะคะ เพื่อที่จะมาทานอาหารเช้าของเรานะคะ ที่ T'ang Court เราจองไว้เที่ยงถึงบ่ายสองทุกคน T'ang Court เนี่ยเป็นร้านที่เป็นร้านอาหารจีนนะคะ แต่ว่าได้มิชลินสามดาวทุกคน เดี๋ยวเราไปลองกินกันนะคะ มาเร็วก็มื้อนี้นะคะ ค่าเสียหายก็แรงอยู่ จุกๆกันไปเลย แต่ว่าถามว่าถ้าเทียบกับมิชลินสามดาวโดยปกติแล้วอะ ที่เนี่ยถือว่าราคาดีนะ เออ แต่ว่า อืม ก็ยังอยู่ <laughs> ใครอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็แบบทายๆมาได้นะ ก็เดี๋ยวจะบอกราคาเบ็ดเสร็จเป็นหลักแล้วเนาะ มันอยู่ที่ว่าเราสั่งอะไรไง
เออ
เพราะว่าเราสั่งเป็น à la carte จริงๆที่เนี่ยมันมีเป็นเซตด้วยนะทุกคนแบบว่า อย่างจริงๆมาสี่คนก็สั่งเป็นเซตสี่คนก็ได้ หรือว่าจะสั่งเป็นแบบคอร์สแบบเป็นหัวๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่อันเนี้ยเราก็คือสั่งจาก
อืมแต่ว่า
special จากในเซตนะคะ ที่แบบดังๆอะไรเงี้ยเราก็จัดมาเพราะว่าจริงๆเรามากันแค่สี่คนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวทานไม่หมด
อืม ใช่ ใช่ ไม่หมดแน่ๆเดี๋ยวพี่เฮงเขาเตรียมถุงแกงมาแล้วเดี๋ยวให้เขาเทเขากินใช่ปะไปกินปะ
แกงมา อืม เออเออ
อุ้ยตกใจ
โต๊ะข้างๆเขาแบบว่ากำลังสั่งสรรค์
เขาเลี้ยงกันใหญ่โต ส่วนเรานั้นเป็นเด็กกระป๋อยหลอย
ไม่ข้างๆอาจจะเป็นประธานาธิบดีประเทศไหนสักประเทศหนึ่งก็ได้
เบบีดูมีคนยืนต้อนรับอย่างรุนแรง
เออแล้ว
แล้วเราล่ะหยองก่อยมาก
แล้วกินข้าวคนดังเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ
มื้อนี้นะคะกินเสร็จปุ๊บเราก็จะไม่เราก็จะไม่ไม่ทำการขับถ่ายเลยเพื่อเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน
เพราะว่าอะไรเพราะมันแพงมันแพงอยากให้กากมันออกมา
ตุยแรก
ข้าวเป็นคนยังไงคะข้าวยังไม่ได้กินเลยนะพูดถึงเรื่องอะไรนะ
พูดถึงเรื่องนี้แล้วพูดถึงเรื่องกากและกากยางอาหารนะคะอืม
ไม่ต้องห่วงก็เพื่อความสุขของทุกคนนะคะในโต๊ะเนี่ยพี่หมาก็สละชีวิตล้างจานอยู่ที่นี่
เอ้ยเย้ทุกคน
ไม่รักกันเลย
ดีใจด้วยนะคะโอ้ยพิมพ์เธอเป็นผู้เสียสละเป็นแม่พระของโลกใบนี้ขอบคุณนะคะที่จะทำการล้างจานให้ที่นี่นะคะเป็นเวลาหนึ่งล้านล้านปี
อยากทำงานอินเตอร์ เพราะไม่มีตังค์จ่าย เพราะไม่มีตังค์จ่ายไงเออกินข้าวดีกว่านะคะทุกคนค่ะคือที่นี่นะคะเขาจะแบบไม่ได้แบบว่าเสิร์ฟอาหารกับแบบน้ำเย็นหรืออะไรเงี้ยแต่ที่นี่จะเสิร์ฟอาหารกับชาร้อนทุกคนชามันคือกลิ่นแบบชาจีนหอมๆอะดมแล้วรู้เลยว่าชาดี
เฮ้ยพี่ขยับตัวไม่ได้เลยอ่ะพี่ไม่มีความรู้สึกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันชา
ด้วย
ตกข้างล่างของช่วยด้วย
พี่ว่าในไมค์เรานี่น่าจะได้ยินเสียงเขาดังกว่าเรา โอ้ว้าวตอกบกกี
เฮ้ยไม่ใช่
เส้นนี่น่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดแน่นอน
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอ
อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอด
ไม่ไม่เดานะต้องกินดู
น่าจะกับสแกลลอป
อุ้ย
ขนมผักกาดมิชลินสามดาวนะครับผม
เขาบอกว่าขนม มันต้องอร่อยแน่ๆพี่เฮงต้องกินยันจาน
มันต้องเดือด ต้องกินอะไรนะ
จาน
ได้ไม่วันนี้เป็นโบนัสของพี่แต่ว่าพิมพ์มาไปล้างจานพิมพ์ไม่ได้กินนะ
นี่ไงโบนัส โบนัสไงพี่เฮงกินจานจะได้
พิมพ์โอเคดูแลวพี่กินจานพิมพ์กินซอส
ไม่อันนั้นอันนั้นมันไม่ได้กิ๊กโชว์ไปแล้วไป
โคตรอร่อยแต่อันนี้คือซอสของมันทุกคน เดี๋ยวลองใส่ซอสดูเดี๋ยวลองกินแบบไม่ใส่ซอสก่อนแล้วก็จะใส่
Yeah,
นี่ใช่
in Hokkaido, in Hokkaido, with a uh, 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 big uh, uh,
อื ม อร่อยมาก
Ah, yes, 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 yes.
เดี๋ยวลอง
Yes, yeah, yeah, yeah. Yes. Baseball is big in Japan, and I think it's also
เราจิ้มแบบมีศิลปะใช่ไหมคะ
อยู่น่าจะหิวมาก กล้องถ่ายไม่ทันเลย
บิ๊กโชว์ อ๋อโอเคถ้าชอบ
อร่อยอ่ะ คือ มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหลอด
Four billion Hong Kong
normally อ่ะ มันคือแบบ ก๋วยเตี๋ยวหลอดที่มันมีความแบบเส้นดึบๆแต่ไม่ไม่ใช่ต๊อกบกกี นึกออกปะ
ก็ไม่ใช่อยู่หรอก
หอยเชลล์คือ เป็นหอยเชลล์แบบสุกอะแต่ปกติสุกปุ๊บอะมันจะแข็งอีกแบบมัน
อาจจะกระด้างจะกระด้าง
เออมันจะกระด้างอันนี้คือมันไม่กระด้างอะมันแบบมันสุกพอดี
พอด
อีร่อย โอ้ย ฉันหลงใหลอาหารจีนทุกคน นี่แหละอาจจะเป็นทริปลดน้ำหนักของเรา
ยังไม่ได้ทีทีเลยเป่าแล้วอะไรวะ
อันนี้มันมีน้ำจิ้มปะ
ไม่มี
居酒屋、居酒、
อุ้ย อุ้ยแป้งมันแบบดึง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 เลย ขออนุญาต ทุกคนมัน feeling เหมือนขนมเหนียวอะรู้จักขนมเหนียวปะ ทุกคนบอกไม่รู้จัก
เขาเขาจะไม่อยากกินเพราะขนมเหนียวเลยเหรอเธอ อุ้ยทุกคน มันคือเห็ดหลินจือข้างใน
Of course, I like it.
ดูดิ
หนึ่งสองสาม
なるほど。すごいな。 And much cheaper than Hong Kong. Yeah. That's it. They they also have shop in Hong Kong. Uh, that is
เมื่อกี้ทานให้ดูแบบไม่มีน้ำจิ้ม แต่จริงๆเขามีน้ำจิ้มนะทุกคน มีความ
I C C
เค็มๆแต่มันมีความดื้อๆอะแบบหนึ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 บเนี่ย
I C C Tower.
แล้วก็ texture เห็ดคือชอบมาก แต่ไม่เหม็นคาวเห็ดถูกไหมคือมันเป็นแบบว่าเห็ดที่อร่อยอ่ะ อืมจริงๆกินเปล่าๆแบบไม่จิ้มก็ได้ แต่อยากลองจิ้มเหมือนกันหนึ่งสองสาม
Thirty percent.
อืม
เป็นไงพอกินรวมกันกับน้ำจิ้ม
อีก feel หนึ่งอร่อยนะอันนี้เค็มอันนี้ความเผ็ดอันนี้มีความแบบปวดหัว แต่ในใจเลยคือเหมือนรู้สึกว่าส่วนตัวชอบตอนไม่จิ้มมากกว่าตอนไม่จิ้มมันมีเสน่ห์มากทุกอย่างแบบอย่างนี้เลย สิ่งนี้คือฮะเก๋าทุกคน คือพี่หมอเป็นคนชอบกินฮะเก๋ามาก เดี๋ยวดูสิว่าฮะเก๋าจะเป็นจะไดกินแบบไม่จิ้มเลยนะ มันต้องจิ้มกับอะไรอ่ะแต่ว่าอันนี้เราไม่จิ้มอะ
เขาบอกว่าอาหารที่นี่มักจะปรุงมาอย่างดีจะแบบไม่ต้องจิ้มก็ได้
คือติ่มซำแบบเทพอะไม่ต้องจิ้มแล้ว
ถ้าเป็นกิ่มติ่มซำแบบเทพอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ต้องจิ้มแล้ว
เหมือนจิ้มมาแล้วอะ
อืม
คือแบบมัน feel แบบกุ้งมันไม่ใช่กุ้งเพียวๆอะมันคือกุ้งที่มันแบบรสชาติอร่อยอันเขาอันนี้คือหมูขอชิมก่อน ขอชิมแบบคำเล็กๆ คืออันนี้น่าจะเป็นหมูน้ำผึ้งที่เรากินมาสองครั้งในทริปแล้ว นี่เป็นครั้งที่สามเดี๋ยวลองชิมนะเป็นไง
Now stay in Hong Kong. Uh, He's the chairman and C E O of CITIC Pacific. Uh, chairman and C E O of CITIC.
เอาจริงทุกอันที่บอกอร่อยอร่อยอร่อยอะมาเจอเนี้ย
For for Shanghai trip.
แต่ข้างนอกกรอบมันนิ่มแต่ไม่หัวโคตรอร่อย
อู้หูอู้หูเลย เดี๋ยวลองอันนี้ อันนี้ข้างในเป็นเห็ดแล้วข้างนอกน่าจะเป็นเต้าหู้นะทุกคน อันนี้เขาให้กินกับจิ๊กโชว์ให้พวกอันนี้ ลองหยดลงไปนิดหน่อย หนึ่งสองสาม
So they A lot of name brands of consumer products.
อื ม
So they have their platform and of course they also carry our products.
อร่อยมากพอคือแบบเต้าหู้ข้างนอกคือกรอบดัง เนี่ย
Very strong in the
แล้วข้างในอ่ะมันก็เริ่มนุ่มเข้ามาป่ะพอตรงที่เป็นเห็ดอ่ะคือแบบมันนุ่มมันดึงอ่ะคือมันมันดีมากเลยอ่ะแล้วมาบวกกับจิ๊กโฉ่วใช่ป่ะพอเราจิ๊กโฉ่วปุ๊บ
They are target.
มันก็แบบดึงรสชาติขึ้นมา
They are
อร่อยมากมาถึงสิ่งสุดท้าย
Don't
อันนี้น่าจะเป็นปิง
cooperation with
วังยมน่าน
Mm, yes, uh,
ที่ยังไม่ขำด้วยอ่ะขอชิมหน่อยมันหมักมาปะ
โห อยากให้ดูสภาพตากล้องก่อนแล้วจะถามว่าให้ขำอีก
The mother company.
พี่เฮง
Is the mother company.
โคตรอร่อย
How many percent?
มันแบบ
Twenty percent.
เนี่ยยินเดี๋ยววะ
Twenty percent.
มันกรุบกรับเหรอ
มันแบบกรุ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 บอย่างเงี้ยเลยอร่อยว่ะอืมมันคือปิ้งเหรอรสชาติอย่างเงี้ยและนี่คือน้องพรุนแมงกะพรุน
And also McDonald's China.
กรอบมากอร่อยมากเหมือนกินสาหร่ายอร่อยมากไม่เหมือนสาหร่าย
Yeah,
วา
we have
วากาเมะเหรอ
uh, actually.
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าให้มันกรุบ
น่าจะวากามิที่มันแบบกรุบๆมา
ให้มันกรุบๆอ่ะอืมอร่อยมากสุดท้ายนี่จีบอะไรอ่ะ
อืมอืม
So this time we haven't
จีบฉันปะล่ะ
to McDonald's yet.
โหจีบได้เหรอ
Yeah. So last time
เอ้ ย
อยากจีบจีบได้แฟนไหมล่ะ
uh, uh, I drank
ติดกับลิขสิทธิ์ ปะ
coffee in the McDonald's.
ร้องเมื่อกี้น่าจะหลบลิขสิทธิ์เลย
Yeah,
อ่ะเหรอ
เพราะว่าโต๊ะข้างๆก็พูดดังมาก
ไม่จิ้มนะคะไม่ต้องจิ้มนะคะหนึ่งสองสาม
so it's delicious. Super.
It's the uh, coffee from uh, Mexico.
โอ้โห
Yes.
Because now
ร้อน
their main store coffee.
โอ้โหเราก็ดูหูเลยว่าอร่อยใครใส่มืออ่ะใครใส่มือพี่มา
ใส่ช้อน
สองสาม
We uh, partner with a C K Group.
ขอตัวขอใจไปกินก่อนอะค่ะ
เราจะไปไหนกันต่อจ๊ะ
เนี่ยยังไม่หมดเดี๋ยวมีอีก
ไม่ไม่ใช่หมายถึงจะไปไหนต่อ
ไปไหนอะเราไปไหว้พระ
ที่ไหนจ๊ะ
ที่
So at the moment, China is No.
นี่คือปูทุกคนอันนี้แบ่งกันคนสองคนต่อชิ้นเขาบอกให้ใส่อันนี้อันนี้น่าจะเป็นจิ๊กโฉ่วก็คือนี่เขาตัดแบ่งให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เขาบอกว่าเป็นส่วนผสมนะคะเนื้อปูเนี่ยคือผสมระหว่างปู阿拉斯ก้ากับปูของท้องถิ่นเขานะคะแล้วก็ไปทำกรรมวิธีมาให้เรากิน something แหละแต่ว่ามันน่าจะอร่อยต้องขอชิมก่อนเขาบอกว่ามันจะต้องใส่ซอสนิดนึงเขาบอกว่าเหยาะนิดนึงนี้เดี๋ยวลองก่อน โอ้โห
Uh, types of restaurants.
โอ้โหเห็นเนื้อปูปะ
They also have bakery shop, very famous bakery shop.
โคตร พีคอะ
They also have Chinese
เนื้อปูคือแน่นมากอะเดี๋ยวลองชิม
Peking cuisine, Cantonese cuisine, Chaozhou cuisine, and Japanese restaurant. For example, uh, the South Ceylon's uh,
อื ม
Sushiro's uh,
มันนัวมันมีความปู ความครีมของปูอ่ะแต่มันไม่ครีมมากอะมันแบบว่าเป็นปูแล้วก็เป็นผักแบบนิดๆอ่ะมันมีความหอมแต่ที่แน่ๆคือกลิ่นปูอ่ะมันแบบ
Popping, popping in China.
ดึงขึ้นมาได้ดีอ่ะแบบมันแบบขึ้นมาเลยแต่มันเป็นหวานหวานปูอ่ะ
And they
โหอร่อยอ่ะ
have
Try uh, similar that and my team in Tokyo, so the coffee team.
Scallop กับ lobster นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู
And this is
กลิ่นคือดี
Yeah, yeah.
ดีมากมี lobster นะคะ
Uh,
มีกลิ่นแบบ
uh,
หอมกระเทียม
uh, house usage. But they can also uh, they can, yeah, B two B. Yeah, big pouch, big pouch. Yeah.
อร่อยมาก
One liter of Coke.
Um,
One.
อืม
They
อื
started selling the, in October last last month. Yeah,
อืม
just launched. Yeah. Mm.
มันหวานเนื้อกุ้งอะหวานอะมันไม่ได้หวานน้ำตาลอะทุกคน
Product, these products
So this is coffee concentrate.
Coffee concentrate.
อันนี้คือหอย อันนี้เหมือนสุกนอกนุ่มในอะเขาเรียกว่าอะไรวะ
Uh, yes, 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 that's right. That is.
Is it made in Japan?
Uh, yes, yes. Uh,
Harry's is a, is a cafe chain in Japan.
mm, mm, mm,
How, how many? Two hundred?
Yes, two,
หอม
two hundred.
And in
อร่อยอะ
Japan a lot.
มันดึงดึงแบบ
Yeah.
อย่างนี้แหละ
Mm.
หมูดีอันนี้ชอบมาก สิ่งที่พิมชอบที่สุดคือจริงๆมันคือซุปเยื่อไผ่เว้ยแล้วที่นี่มีซุปเยื่อไผ่มันต้องอร่อยมากแน่ๆของโปรดที่สุดขออนุญาตชิมอุ้ยแต่มันมีรังนกด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ
Singapore, Malaysia.
กลิ่นเยื่อไผ่คือแบบ
Mm. Because you already have certain, you know, some profit share in Hong Kong market.
Yeah.
You cannot expect much more.
อร่อยมาก เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้กินรังนกแบบของหวานอะซุปมันมีกลิ่นแบบรังนก คือมันมีความแบบทั้งกลิ่นเยื่อไผ่ทั้งกลิ่นรังนกก็มาผสมกันอะแล้วมันเป็นความเป็นซุปเหมือนแบบต้มจืดแต่มันเป็นต้มจืดที่แบบรสชาติไม่ใช่ต้มจืดปกติอะมันมีความแบบ
Discussion
ฮะ เอ้าอยู่ดีก็ขำอะไรวะ เดี๋ยวมันขำตรงไหนนะเดี๋ยวท่อนไหนนะประโยคไหนนะ วิเท่าไหร่นะวิวิไหน
ที่เมื่อกี้พี่หัวเราะแบบว่า พี่เก่ง
ฮะ
อันเนี้ย
อ่ะ
มันหล่น
อีกแล้วเหรอ แล้วเขาก็หยิบให้เหรอ แล้วเขาก็ทำหน้าแบบ
เขาไม่ไม่เขาไม่วางอะ
ที่น้องพิมพ์หัวเราะประมาณห้านาทีเพราะว่าผ้าตก
พี่เฮงอ่ะทำผ้าตกเออเขาเก็บไปเรื่อยๆอะเจอเขา
เออเพราะว่าต้องลุกขึ้นมาถ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบบริกรเราก็บริการดีมากเขาก็วางแบบ
เออ มาแล้ว เขาก็เก็บมาเรื่อยๆอืม
วางที่ตักให้เราตลอดทีนี้ เฮงทำหล่นอ่ะจนเขาเลิกที่จะปูให้แล้วอ่ะ
เออพี่เฮงบอกว่าจนเขาเลิกที่จะปลูกให้เราแล้วล่าสุด
เขาก็เลยวางไว้ข้างๆโต๊ะเออ
ไม่แล้วคือล่าสุดอะพอพูดคำนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วมันหล่นอีกรอบ
ก็ทำโต๊ะอีก
แล้วก็มันมันมาเก็บไว้อีก มันก็เลยแบบโบ๊ะบ้านึกออกปะ
มันก็เลยข่าว
อันนี้คือหอมหัวใหญ่ปะ
หอมหอมใหญ่ค่ะหอมใหญ่หอมใหญ่
เออเอา ต้นอะไรอ่ะ
อ้าว อ๋อต้นผักกาด
กาด อ๋อ เฮ้ยอร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลยหนูอร่อยเลย
ไม่ได้บอกว่าผักกาดอร่อย <laughs> บอกว่าซุปอร่อย อืม โอ้โห อืม
เอ๊ะกินแล้วเหรอ
เออ มันร้อน อืม อืม
Why
คือมันไม่ใช่เยื่อไผ่ปกติที่เราเคยกินอะมันอร่อยแบบกรุบแบบฟองน้ำ
Yeah, we
อร่อยอ่ะพี่เอง
coffee plantation,
Yeah.
คือทั้งระหว่างสิ่งเนี้ย
so difficult to operate.
กับรังนกอ่ะพิมชอบสิ่งนี้ น่ากลัว
ไม่กลัวหรอกปลาหิมะป่ะคะ
นี่
Last
หนึ่ง
ใจเย็นๆช้า
สอง สาม
They say the average of the three thousand houses, they say about
ๆว้าวอร่อยอ่ะขนาดอิ่มก็ยังอร่อยเลยฮะ
<laughs>
เฮ้ยพูดไปเล่นเชื่อจริง
แต่ว่ามันอร่อยมากอะ มันเป็นรสชาติใหม่ ที่มันมีเค็มมีหอม
He showed me, you know,
มีความแบบ
uh,
เหมือนมันถือว่าเป็น in between อะอร่อยมากทุกคนนี่นะคะเขาก็จะปิดท้ายให้เราด้วยผลไม้เพราะเราไม่ได้สั่งของหวานเพิ่มแต่ถ้าสั่งของหวานเพิ่มก็คือ ไม่ไหวแล้ว นะคะก็จะเป็นผลไม้
He worked for
ตามฤดูกาลหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่หน้าตาดูหวานมากอะแบบ
very well because
เมลอนดูแบบ
so there is a limit. And eventually
อือหือ ผลไม้รุ่นพรีเมียมอะแต่ที่นี่เขาอาจจะไม่ฮิตกินแบบสับปะรดฉ่ำๆอะ มันดูไม่ได้ทำอ่ะ แต่ว่า
ดูน่าจะเป็นเนื้อกรอบ
อืม
เพราะเอาไปทอดแล้ว
พี่แหง
เอาไปทอดจริง
เอออ๋อ คือมันดูเหมือนจะกรอบอะแต่พอกัดเข้าไปมันจุยซี่ว่ะ
อืม
มันคือพันธุ์อะไรไม่รู้อะ พันท้ายนรสิงห์
ชิวาว่า
อืม
เอาพันอะไรคะเล่นมาอีกหนึ่งเร็ว เล่นมาอีกหนึ่งเร็วพันอะไร พันทาง จบแล้วจืดแล้วจืดแล้วอ่ะกินต่อค่ะ
กินต่อจบจานนี้นะคะ จะบอกก่อนว่า destination ต่อไปเราจะไปไหว้พระนะทุกคน หลังจากอิ่มแล้วเราก็ต้องเผาผลาญแคลอรี่นะคะ แต่ด้วยความที่เรากินช้ากันมาก ไม่รู้ว่าจะไปวัดทันหรือเปล่าเจ้า รอดูนะคะ
สรุปไปปุ๊บ
สรุปคอนเทนต์ไปปุ๊บวัดปิด
วัดปิดค่ะเยี่ยมค่ะ